ยังไม่นิ่งนะครับยังไม่ กลวยวางตรงหน้ารถ เอ็น วี ก็ได้แล้วก็กลวยแล้วก็สองแถวครับรอนะให้เป็นเศษนะครับ ไปนะข้างหลัง แล้วนั่งก่อนนั่งก่อน เอา
ไม่ได้มองท่าน
มาทางตัวแทนเขตหัวหน้าตัวแทนเขตหรือว่าผอ.เขตของเรานะครับเขตหกก็คุณอดิศักดิ์นะครับ
อดิศักดิ์นะคะ
เขตเจ็ดก็คือนี่ครับคนดังของนี่ครับคุณลิซ่าครับคุณคุณลิซ่าคนนี้นะครับ
ค่ะ
มีอะไรก็ติดต่อนี้กล้องหน้ากล้องหลังมีทุกคนนะครับทุกภาคส่วนทั้งที่นักข่าวนะครับผู้สื่อข่าว นะครับแล้วก็ทาง เขตหกเขตเจ็ดนะครับแล้วก็อาจจะมีเขตอื่นที่ที่มาร่วมนะครับมีเขตหกก็มานะครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกทุกคนครับ วันนี้พันชุดครับประมาณหนึ่งพัน
พันชุดค่ะ
ครับ ของเราก็จะมีข้าวนะครับมีมาม่านะครับมีแมสแล้วก็มียาด้วย แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งก็เป็นเป็นข้าวกล่องอีกประมาณห้าห้าร้อยนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
โอเค เต็มรูปแบบนะคะ
ครับผม
ปิยพงศ์ค่ะเขตหกค่ะ
ครับ
พงฤทธิ์เขตเจ็ดค่ะ
วันนี้เปิดตัวเลยป่ะครับ
ต้องฝากนะคะพี่ๆนักข่าว
เปิดตัวไหมครับ
ตัวเลย
เปิดตัวเลยค่ะ
ยืนยืนคู่หน่อยครับ
นะครับก็คือ kick off เลยนะครับวันนี้เราทำป้ายมาโชว์ที่อื่นยังยังไม่โชว์นะครับมาที่นี่ที่แรกและเมื่อเช้าเราก็มีกิจกรรมตั้งแต่บ่ายโมงนะครับเราก็ไปแจกที่ แถวสนามมวยนะครับแล้วก็ชายหาดไปแจกก๋วยเตี๋ยวนะครับสองร้อยชุดแล้วก็ซอยบัวขาวนะครับอีกสามร้อยเป็นพวกข้าวกล่องนะครับส่วนช่วงเย็นเราก็มาที่นี่ครับแหลมแหลมมาริไฮครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
สสเขตหกของเราอำเภอบางละมุงนี้นะครับ เราก็ได้รับการมอบหมายมอบนโยบายจากท่านหัวหน้าพรรคพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวทหัวหน้าพรรคนะครับให้แต่ละเขตนะครับแต่ละพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบ ลงไปช่วยพี่น้องประชาชน ที่ได้รับความลำบากจากโควิด สิบเก้า นะครับ เพราะว่าตามนโยบายของภาครัฐก็มีการล็อกดาวน์ใช่ไหมครับที่ผ่านมาคือประชาชนก็มีความลำบาก โดยเฉพาะพี่น้องชาวพัทยาของเรานะครับ ถ้าล็อกดาวน์ก็คือจบเลยเพราะว่าเมืองพัทยาเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ไหมครับพอมีการล็อกดาวน์เราก็จะไม่มีรายได้นะครับตั้งแต่ พวกบาร์นะครับพวกท่องเที่ยวพวกเรือ banana boat ทั้งหลายนะครับเมื่อเช้าก็ได้ไปคุยกับพี่คนหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าพอล็อกดาวน์ปุ๊บเขาไม่มีรายได้เลยนะครับเขาดูแลแม่ด้วยแม่กับพ่อพอล็อกดาวน์ปุ๊บก็จบนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเจอพ่อแม่พี่น้องนะครับ แล้วก็ ขาดเหลือยังไงนะครับเรายังไม่ทอดทิ้งกันนะครับเราก็จะมีการ มาบริจาคเรื่อยๆนะครับแต่คิดว่าก็น่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลก็คลายล็อกในระดับหนึ่งขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้า พวกพ่อแม่พี่น้องมีอะไรก็แจ้งที่ทางตัวแทนเขตของเรานะครับเขตเจ็ดนะครับก็มีคุณลิซ่านะครับเขตหกก็มีคุณอดิศักดิ์นะครับจะเป็น กระบอกเสียงให้เราส่งให้ทางผมแล้วก็ ผมก็ส่งให้ทางสภาส่งให้ท่านเสรีพิศุทธ์ เตมียเวทอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อจะมาแก้ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนครับผมครับ
ช่วงนี้ก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยนะครับเพราะโควิด ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็โรคติดต่ออย่างเงี้ยครับ ทางพรรคเสรีรวมไทยก็เป็นห่วงพี่น้องทุกคนนะครับ ก็จึง ให้พวกเราลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้อง ประชาชนทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพ ให้ดีนะครับ ขอบคุณครับ
ได้ได้ครับได้ทั้งหมด ครับพร้อมแล้วก็เชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
มาม่าด้วยก็ได้เออมาม่าเออ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สู้ๆกันนะพี่นะ
ช่วยกันแจกด้านโน้นก็ได้
หายไป
ข้าวอาจจะน้อยแต่ว่า เอามาเริ่มใหม่พี่ พี่ทหารเอามาเริ่มใหม่
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวทหัวหน้าพรรคนะครับให้แต่ละเขตนะครับแต่ละพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบ ลงไปช่วยพี่น้องประชาชน ที่ได้รับความลำบากจากโควิด สิบเก้า นะครับเพราะว่าตามนโยบายของภาครัฐก็มีการล็อกดาวน์ใช่ไหมครับที่ผ่านมาคือประชาชนก็มีความลำบากโดยเฉพาะพี่น้องชาวพัทยาของเรานะครับ ถ้าล็อกดาวน์ก็คือจบเลยเพราะว่าเมืองพัทยาเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ไหมครับ พอมีการล็อกดาวน์เราก็จะไม่มีรายได้นะครับตั้งแต่ พวกบาร์นะครับพวกท่องเที่ยวพวกเรือ banana boat ทั้งหลายนะครับเมื่อเช้าก็ได้ไปคุยกับพี่คนหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าพอล็อกดาวน์ปุ๊บเขาไม่มีรายได้เลยนะครับเขาดูแลแม่ด้วยแม่กับพ่อพอล็อกดาวน์ปุ๊บก็จบนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเจอพ่อแม่พี่น้องนะครับและก็ ขาดเหลือยังไงนะครับเรายังไม่ทอดทิ้งกันนะครับเราก็จะมีการ มาบริจาคเรื่อยๆนะครับแต่คิดว่าก็น่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลก็คลายล็อกในระดับ
ทางพรรคเสรีรวมไทยก็เป็นห่วงพี่น้องทุกคนนะครับ ก็จึง ให้พวกเราลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้อง ประชาชนทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพ ให้ดีนะครับ ขอบคุณครับ